มาแล้วค่ะ มาถึงแล้วค่ะ สั่งของไปรอแค่2วันเองนะคะเนี่ย เดี๋ยวเราเปิดให้ดูเลยค่ะ ส่งเร็วดีถูกใจมากเลย สั่งไป2วันมาถึงแล้ว เป็นกำยานน้ำตกนะคะ เปิดกล่อง ดูว่าสินค้าจะมาครบถ้วนไหม อันนี้คือ อ๋อกำยานค่ะ เป็นกำยานน้ำตกนะคะ รวมกลิ่นหลายกลิ่นเหมือนกัน อันนี้แหละจะเป็นอะไรนะ อ๋อ ที่โกนขนค่ะ ที่โกนขน ราคา60กว่าบาทนะ ก็จำไม่ได้ ที่สำคัญไฮไลท์คือสิ่งนี้ค่ะ ที่เราต้องการ คือแท่นปลูกกำยาน แท่นวางกำยานค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ออกมาเรียบร้อยดีนะคะ เขาแพ็คโฟมมาอย่างดีไม่เสียหายค่ะ
สวัสดีวันพระค่ะ วันนี้เป็นวันพระใหญ่นะคะ เป็นวันพระสุดท้ายออกพรรษา เราได้สั่งซื้อ เทียนไม่ใช่เขาเรียกอะไร ธูปค่ะ ธูปกำยาน เป็นกลิ่นกำยานนะคะ แล้วก็เป็นแบบควันน้ำตกค่ะ พร้อมทั้งนี่ค่ะ เชิงสำหรับวาง เนี่ยค่ะ พอจุดแล้ว ควันเขาก็จะค่อยๆออกไหมคะ ค่อยๆไหลออกมาแบบนี้เห็นไหมคะ มันก็จะ <laughs> เป็นความฟินในอารมณ์อย่างหนึ่งเนาะ เนี่ยค่ะ ต้องจุดสักพักหนึ่งนะคะ จุดสักพักหนึ่งพอเขาติดขึ้นมาเนี่ยประมาณเกือบครึ่งอันเนี่ยค่ะ นี่คือตัว เขาเรียกธูปน้ำตกนะคะ เขาจะทำเป็นรูปดอกบัว สักพักหนึ่งแล้ว ควันเขาก็จะไหลลงมาข้างล่างแบบนี้นะคะ ค่อยๆรินออกมา อันนี้เขาเรียกว่า กำยานน้ำตก ที่วางกำยานแบบเนี้ยจะมีหลายรูปแบบนะคะ หลายขนาด ที่สั่งมาเนี่ยคือเล็กสุดแล้วค่ะ ราคาปกติ 199 แต่เราสั่งมาในวันเปเดย์ 10/10 นะคะ เหลือ 79 บาท ส่งฟรีด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ สั่งมาอันนี้คือไซส์เล็ก มีไซส์ใหญ่กว่านี้อีกนิดนึง ใหญ่ขึ้นนะ แล้วแต่ว่า หิ้งพระหรือโต๊ะหมู่บูชาของท่านอะใหญ่ขนาดไหน อันนี้ของเราจะวาง โต๊ะเล็กๆของเราอยู่ตรงนี้ค่ะ มีพระโพธิสัตว์นะคะ อันนี้คือพระโพธิสัตว์กสิทธิคันนะคะ ได้มาตอนที่เราไปร่วมบุญงานหล่อพระที่ วิชาลัยจักขุวิชาลัยที่พุทธมณฑลนะคะ เราได้บริจาคทรัพย์ร่วมในงานหล่อพระเนี่ยค่ะ แล้วก็ได้มา นะคะ แล้วก็มีเหล่าเทพอะไรต่างๆที่อะไรที่เรานับถือค่ะ เอามาตั้งไว้ แล้วก็ไม่รู้นึกยังไงเนาะอยากได้อะไรที่แบบไม่ใช่ธูปอะเพราะว่าธูปเนี่ยจุดมากๆมันก็ควันนะคะธูปไฟฟ้าเทียนไฟฟ้าเราก็ไม่อยากได้มันเป็นของปลอมน่ะ <laughs> ของไม่จริง ก็เลยหาแบบนี้มาโอ้โหถูกใจมากเลยดูสิคะ ควันน้ำตกเขาจะค่อยๆไหลลงมาแบบนี้ ไหลลินๆลงมาเอื่อยๆแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ต้องอยู่ในห้องแอร์นะคะถ้าเป็นพัดลมมันก็เป่าควันออกไปหมดหรือไม่ก็ต้องวางไม่ให้โดนพัดลมอะค่ะ นะคะแล้วควันเขาก็จะไหลลงมาแบบนี้ค่ะ กว่าจะหมดอันเนี่ยก็นานอยู่นะ นานหลายนาทีเลยเนี่ยค่ะ แล้วก็ตัวธูปควันน้ำตกเนี่ยก็จะมีหลายกลิ่นนะคะที่สั่งมาเนี่ยพร้อมกันเนี่ยคือเป็นแบบรวมเนี่ยค่ะกระปุกหนึ่ง รวมเลยค่ะจะมีหลายกลิ่นค่ะมีทั้งกลิ่นกุหลาบนี่ค่ะกลิ่นกุหลาบสีชมพู กลิ่นมะลิ กลิ่นตะไคร้หอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่ว่าวันไหนเราจะจุด สีอะไรกลิ่นอะไรนะคะก็รวมกลิ่นมาในกระปุกเดียวกัน หรือจะสั่งแบบแยกกลิ่นก็ได้นะคะกระปุกเนี้ยราคาปกติ90 บาท แต่เราสั่งมาวันเปเดย์22 บาทค่ะ ส่งฟรีด้วยเนี่ยค่ะ <laughs> เป็นนักเอฟของหรือไงไม่รู้พอเวลาอยากได้อะไรก็ไปคุยหาเสิร์ชหา ถ้าเจอก็จับใส่ตะกร้าไว้แล้วก็รอวันเขาลดราคา แต่ว่าถ้าเราไม่รอเราก็สั่งเลยก็ได้เพราะว่าในแอป ลาซาด้า เขาจะมี ปุ่มให้เรากดส่งฟรีกดเลือกคูปองส่งฟรีเราก็เอาคูปองส่งฟรีมาเราก็ไม่เสียค่าส่งแต่นี่เขาโปรโมชั่นเขาส่งฟรีอยู่แล้ว เนี่ยค่ะลักษณะของธูปควันน้ำตกนะคะข้างล่างเขาจะมีรูแบบนี้ค่ะ มีรูเพื่อให้ควันออกมา ค่ะที่วางเนี่ยที่วางจะมีหลายรูปแบบนะคะแล้วแต่เราจะเลือกเลยจะเอาเป็น2ชั้น3ชั้นก็ได้ราคาก็จะเพิ่มขึ้นหน่อยหนึ่งตามว่าขนาดใหญ่ขึ้นแต่ส่งมาอย่างเรียบร้อยนะคะไม่บุบไม่แตกค่ะห่อโฟมมาอย่างดีเลย เนี่ยค่ะก็เป็น ความฟินอย่างหนึ่งในการ บูชาของเราเนาะ มันไม่ได้ทำให้หมดเงินเป็นหมื่นเป็นแสนเหมือนไปดูหมอดู
สวัสดีค่ะวันนี้จะรีวิวสินค้านะคะเพิ่งมาส่งถึงนี้เองสั่งมาใน วันที่โปรโมชั่น 10/10 นะคะ ราคาถูกมากเลยลดประมาณ 70% น่ะทีนี้ดูสิว่าจะตรงปกไหม ลดตั้ง 70% ใช่ไหม อันนี้อะไรอ่ะ <laughs> สั่งมาหลายชิ้นมากเลยจำไม่ได้แต่ต้องค่อยๆเปิดดูโอ้โหใส่กล่องนี่แพ็คมานี่ แพ็คอะไรมาเนี่ยโอ้ย อะไรเนี่ยเราก็ลืมแล้วแหละคนสั่งก็ลืมอ๋ออันนี้เป็น อะไรจะเป็นน้ำยาถูพื้นนี่อันนี้รู้สึกจะเป็นของแถม อันนี้น่าจะเป็นน้ำยาถูพื้น เมจิคลีนค่ะ อันนี้แถมค่ะ อันนี้ของแถม ในชิ้นนี้แถม คือ ในตอนที่เขาทำโปรโมชั่น 10/10 เนี่ย เขาขึ้นมาให้คลิกอะแล้วเราก็มันคนละร้านกันอะแต่ว่าพอสั่งไปเนี่ยเขาจะรวมส่งมาใน แพ็คเดียวกัน แล้วก็ค่าส่งฟรีอุ้ยอันเนี้ยชอบมากเลย หม้อกรองน้ำมัน ขนาด1 ลิตร โอเคค่ะ เป็นสแตนเลส หม้อกรองน้ำมันขนาด1 ลิตรราคาเท่าไหร่รู้ไหมเนี่ย27 บาท เห็นขายอยู่ในห้างอะ199ค่ะ เนี่ยขายเนี่ยขนาดนี้เลยขนาด1 ลิตร อยู่ในห้างไง199โอ้ยนี่เราสั่งมา27 บาทค่ะ เป็นหม้อกรองน้ำมันค่ะ เนี่ยค่ะ นะคะอันนี้คือจุก อันนี้คือจุกเนาะเนี่ยค่ะ เวลาเราทอดอะไรแล้วมันจะมีเศษเศษกากๆเราก็เทลงไปในเนี้ยเนี่ยค่ะ มันจะกรองกากให้เราเรียบร้อย หรือเราจะใช้แบบกรอง กากอาหาร กากผักอะไรต่างๆ ก็ได้นะคะ เนี่ยมันเป็นหม้อกรองค่ะ แต่ที่สั่งมาตั้งใจจะไว้ใส่หม้อกรองน้ำมัน โอ้ยได้เลยค่ะ ได้เลยใช้ได้เลย ราคาอันนี้เดี๋ยวต้องเอาน็อตถอดนะคะปิดจุก27 บาทส่งฟรีค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราซื้อของเนี่ยบางทีมันต้องจ้องเนาะต้องจ้องว่าตอนไหนเขาจะโปรโมชั่นลดราคา อันนี้แถมค่ะ27ส่งฟรีมีของแถมอีกอะดูดิ ดูดิ เนี่ยค่ะนะของดีของถูกมีอยู่จริงค่ะ ส่วนอันนี้อะไรจะเป็นขนม อันนี้เป็นขนม อันนี้ก็แถมอีกแล้ว เพราะว่านอกจากลดราคาแล้วเขาบอกว่าถ้า3ชิ้นแถม1อะค่ะ ต้องสั่งให้ถึง3ชิ้นอะเราก็เลยต้องสั่ง อะไรวะเนี่ย <laughs> สั่งมาแล้วก็ลืมอะบางทีมันอยู่บ้านมันก็ F ของก็ เข้าไปเจอก็ F อ๋อ เป็นขนมที่ทานกับกาแฟค่ะ เพราะเราเป็นคนกินกาแฟทุกเช้า เทออกมา อ๋อเนี่ยค่ะ ก็ขนมที่มีขายตามห้างนั่นแหละ ตามห้างราคาเท่าไหร่นะจำได้17-18 บาท อันนี้เดี๋ยวดูราคาก่อน คือมันลดเยอะอะ12 บาท 12 บาทค่ะเนี่ย12 บาท ต้องสั่งให้ได้3ชิ้นนะ เนี่ยค่ะไปสั่งมา3ชิ้นเนี่ยค่ะ12 บาทชิ้นละ12 บาทเนี่ยค่ะ แล้วเรายังมีส่วนลดมีคูปองลดอีกนะจะมีคูปองส่งฟรีอ่ะแล้วก็คูปองลดราคาที่เราไปเล่นเกมตีไข่ได้มาลดเหลือ9 บาทเนี่ยค่ะ9 บาทแต่ต้องสั่ง3ชิ้นนะอย่างเงี้ยแต่สั่งมากกว่านั้นก็ไม่ได้นะเขาให้แค่นี้ไม่ใช่เราจะสั่งมาเป็นโหลๆแล้วก็เอามาขายต่อก็ไม่ได้นะคะแล้วเราก็จะมีของแถมคือถ้าสั่งครบ3ชิ้นแล้วก็จะได้ของแถม นี่ค่ะแถมคืออะไรสบู่นี่ค่ะ เป็นสบู่ค่ะ สบู่มะนาวอ่ะน้ำผึ้งมะนาวอ่ะ เนี่ยค่ะก้อนใหญ่ด้วยนะเนี่ยก้อนใหญ่เลยไม่ใช่ก้อนเล็กๆที่เขาขายนะอันนี้แถมฟรีค่ะดูสิคะเนี่ย9 บาท3ชิ้นนะแถมสบู่1ก้อนฟรีอันนี้27 บาทแล้วก็แถมอันนี้ฟรีของถูกของดีอย่างนี้มีที่ไหนคะแต่ต้องหาโปรโมชั่นนะช่วงที่เขา payday ค่ะ 10/10 9/9 11/11อะไรเงี้ยค่ะ ผ่านไปละ4ชิ้น ชิ้นต่อไป ชิ้นต่อไป อ๋อ อันนี้เข็มกลัด เข็มกลัด เป็นคนใส่เสื้อแขนยาวแล้วชอบทำให้มันเป็นแขนสั้นน่ะ เวลาม้วนแขนขึ้นมาแล้วมันก็จะลุ่ยลงไป เราก็เลยไปหาซื้อเข็มกลัด อันนี้1ชุดนะคะ 1ชุดจะมี8ชิ้นนะคะ ราคา 38 บาท 8 ชิ้นนะ 38 บาท จะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้ในแอปบ้านเราก็มีขายนะคะ แต่เขาขายเป็นชิ้นชิ้นละประมาณ 25 บาทนะคะ เราไปเจอแบบนี้เพราะว่าอย่างเงี้ยใช้เราเอาเวลาม้วนแขนเสื้อขึ้นมาแล้วก็เอาอันนี้กลัดเลย หรือเสื้อถ้ามันคอหลุดไหล่หลุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ใช้กัด ถ้ากางเกงหลวมเราก็ใช้อันเนี้ยกลัดให้มันเป็นจีบๆกางเกงกระโปรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเข็มกลัดที่ปรับขนาดเสื้อผ้านะคะ 8 ชิ้นนะลองดูนะ อันนี้2ชิ้นสีดำ แล้วก็อันไหนอีก อันนี้2ชิ้นสีขาวนะคะ 2ชิ้นสีขาวก็สวยดีค่ะ สวยดี ต่อไป อุ้ย อันนี้2ชิ้นเล็กลงมานิดนึงนะมีไซส์เล็กลงมานิดนึง นี่ก็2ชิ้น นี่อีก2 โอ้เขาจัดมาให้ค่ะ 8 ชิ้นคือ4คู่นั่นเองนะคะ 4คู่นั่นเอง อันนี้ก็ใช้ได้ค่ะ โอเค 8 ชิ้นนี้ ราคา 38 บาท เห็นไหมคะ 38 บาท 8 ชิ้น 4 คู่ เนี่ยค่ะ 4 คู่ ก็ผ่านนะคะ ผ่านจัดว่าคุ้มค่าราคาประหยัด ใช้ได้ค่ะ ถูกกว่าที่เราจะซื้อแอปบ้านเรา เพราะเคยสั่งแอปบ้านเรามาทีละ2คู่เนี่ยเขาขายประมาณ 25 27 39 อะไรประมาณเนี้ยค่ะ ขายเป็นชิ้นด้วยนะคะ ถ้าซื้อบ้านเรานี่หมด 200-300 แหละนะคะ อันนี้ราคาถูกแล้วค่ะ 38 บาท ชิ้นสุดท้าย แหวนหยก ลองดูอันนี้ใส่ถุงซิปล็อก แหวนหยก เอามาใส่เล่นๆใส่ซิปล็อก2ชั้น ได้ค่ะ เป็นแหวนหยกขนาด free size นะคะ คือปรับขนาดได้นะคะ ชอบใส่นิ้วกลาง เอ้ย นิ้วชี้ใส่นิ้วกลางได้ เดี๋ยวปรับขนาดก่อน ปรับได้ ปรับได้ ง้างออก ง้างออกนิดนึง นี่เขาทำมาเป็นแบบขนาดเล็กนะคะ ถ้าเราจะใส่นิ้วนางเนี่ยขนาดเล็กใส่ได้ นี่ค่ะ มันก็จะเข้ากับ อะไรนะ อ๋อ นี่ไง เพราะว่าสีมันใกล้กันมาก เข้ากับตุ้มหู นี่ค่ะ เข้ากับตุ้มหู แต่จริงๆอ่ะในรูปอ่ะมันมีสองสี คือสีเขียวอ่อนกับสีหยก สีเขียวเข้ม แต่ตอนเราสั่งอ่ะเขาไม่มีให้เลือก นะคะ แล้วแต่เขาจะส่งสีไหนมาก็ได้สีนี้ก็เนี่ยค่ะ สีเดียวกัน ก็เป็นหยกแบบหยกเนื้ออ่อนนะคะ ใช้ได้ใช้ได้ถ้าแต่ปกติแล้วเนี่ยแหวนหยก จะชอบใส่แหวนนิ้วชี้ ปรับขนาดเป็นนิ้วกลาง นิ้วชี้นี่ต้องดึงออกอีกนิดนึง เพราะว่ามันต้องปรับขนาด โอ้โห ไม่ออกซะแล้ว <laughs> ไปบีบมันอีท่าไหนเข้า เหมือนเขาจะทำมาให้เราใส่นิ้วนางเลยอะแต่นิ้วนางนี่พอดีมาเลย คือไซส์เล็กสุดของเขา นะคะ ถ้าเราปรับให้มันใหญ่ขึ้นอีกนิดมันจะได้ไหมเดี๋ยวลองง้างมันออก เนี่ยค่ะ พอง้างออกมันก็จะปรับขนาด ก็เป็น ใส่นิ้วชี้ เพราะว่าตามตำราเขาบอกว่าใส่แหวนนิ้วชี้ก็ต้องเป็นนิ้วชี้มือซ้ายนะ เพราะว่ามันแสดงถึงการมีอำนาจ มีพลังชี้นิ้วไงคะ ออกคำสั่งแล้วใส่อันนี้จะเพิ่มพลังเพิ่มอำนาจ ให้กับเรา จริงๆอ่ะสั่งไปอ่ะอยากได้สีนี้ อยากได้สีนี้ แต่ว่ามันได้มาสีนี้ก็เลยกลายเป็นต้องไปคู่กับตุ้มหูเอา แต่ก็โดยรวมแล้วคือผ่านนะคะ สั่งมาทั้งหมดเนี่ย 6 ชิ้นเนี่ย 211 บาท ส่งฟรีด้วยค่ะ ส่งฟรีด้วยค่ะ ก็รอประมาณสัก 5 วัน 5 วันทำการนะคะ ถ้ารวมเสาร์อาทิตย์ก็ประมาณ 6 หรือ 7 วันนั่นแหละ ก็จะได้ของ ของก็คุณภาพตามนี้นะคะ ก็สมราคา คือราคาไม่แพง จะเอาคุณภาพเลิศหรูก็คงไม่ได้นะคะ สวัสดีค่ะ วันแห่งความสุขนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวสินค้าที่สั่งมาจากแอป Temu นะคะ มันกำลังฮิตกำลังเข้ามาตีตลาด เราก็เลยอยากรู้ว่าสินค้าเขาจะแบบไหนนะคะ เพิ่งส่งมาถึงนะคะ ใหม่ๆซิงๆเลย นี่เลือกเอาแบบว่า สิ่งที่ชอบ แล้วก็ราคาถูกสุด ไม่น่าเชื่อเลยมันถูกกว่าในแอปบ้านเราอะเท่าตัวเลยสินค้าอย่างเดียวกันไปเช็คดูแล้วรูปเดียวกัน เปิดดูค่ะ ชิ้นที่หนึ่ง ชิ้นที่หนึ่ง อันนี้คือ สร้อยข้อมือหยก ในคำโฆษณาน่ะเขาก็บอกว่า เป็นหยกปลอม เขาบอกไว้นะคะว่าปลอม <laughs> อันนี้ราคา เท่าไหร่เนี่ย สร้อยข้อมือหยกราคา 35 บาท โอ้ยมันก็ เนาะ ก็เบาๆอ่ะก็เหมือนที่เขาบอกอ่ะที่ชอบคือมันมีรูปอันนี้ค่ะเปลือกถั่วแต่เปลือกถั่วนี่สวยดีนะ ลักษณะคือปรับไซส์ได้ นี่ค่ะใส่เล่นก้องแก้งตะมุตะมิน่ะสำหรับเด็กๆนะคะอันนี้เป็น ให้หลานเด็กๆใส่ได้นะคะเนี่ยค่ะมันเขาจะมีห่วงสำหรับที่เราอ่ะจะปรับขนาดได้จะเอาข้อมือขนาดไหนก็ปรับได้ตามนี้นะคะแล้วก็ มี อันนี้คืออะไร อันนี้คือ หยกสำรอง มีหยกสำรองมาให้ด้วย เนี่ยค่ะ มีหยกสำรองมาให้2เม็ด ก็เบาๆนะคะความจริงอะที่ว่าหยกคือสีค่ะ สีหยก แต่ว่าตัวเนื้อเนี่ยก็คือลูกปัดนั่นแหละ35 บาท คุณภาพแค่นี้ค่ะ35 บาท ในเว็บไซต์บอกว่าราคาปกติเนี่ยคือ130เนาะจะอัพราคาไปยังไงก็ได้อะ ในแอปบ้านเราจะขายประมาณ99 บาท ลดเหลือ59อะไรประมาณนี้ค่ะไปดูมาแล้วแต่ร้านนะคะก็แค่เนี้ย ก้องแก๊งอะของเด็กเล่นอันนี้ของเด็กเล่นนะคะ ชิ้นต่อไป ชิ้นต่อไป อันนี้อะไรอะตุ้มหู อันนี้ก็ว่าจะเอามาใส่เองอยู่นะแต่มันจะใส่ได้หรือเปล่าแค่นี้เอง อันนี้เขาบอกว่าเป็นตุ้มหูหยกนะคะอันนี้ราคา28 บาท โอ้ยแต่ว่าพอได้นะมีน้ำหนักอยู่ มีน้ำหนักอยู่ อุ้ยแล้วก็เกี่ยวกันมายังไงเนี่ย แบบนี้ค่ะ อันนี้ใส่ได้ใส่ได้ผู้ใหญ่ใส่ได้ค่ะ แล้วอันนี้อะไรหลุดออกมาเนี่ย <laughs> อ๋อเป็นด้านหลังหลังหูด้านหลังของตุ้มหูนะคะชิ้นเล็กๆชิ้นเล็กๆแค่นี้ ด้านหลังสำหรับเสียบหู มีมากี่อัน อันนี้ใช้ได้ค่ะใช้ได้ หนักอยู่นะคะไม่เหมือนที่เป็นสร้อยข้อมืออันนี้เบาค่ะเบาเป็นพลาสติกอ่ะ อันนี้มีน้ำหนักอยู่อันนี้ผู้ใหญ่ใส่ได้ค่ะใส่เองได้เลยคุ้มราคาอันนี้35 บาท35เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้28 บาทค่ะ ดูในบิลแล้วอันนี้คือ28 บาท28 บาทได้แค่นี้โอเคค่ะอันนี้ให้คะแนนค่ะผ่านค่ะผ่าน ใช้ได้นะคะชิ้นต่อไป ชิ้นต่อไป อันนี้อะไร สั่งอะที่จริงมันหลายร้านแต่ก็รู้อันนี้ก็ตุ้มหูหยกเหมือนกันค่ะแต่เป็นแบบเหลี่ยม เป็นแบบเหลี่ยมนะคะ ดูซิว่ามีน้ำหนักไหมเป็นหยกจริงหรือเปล่า
มีด้านหลังหูเนี่ยค่ะ จับดูแล้วมีด้านหลังของตุ้มหูหลุดอยู่ ข้างหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะ ข้างหลังจะเป็นแบบนี้ ก็ดูมั่นคงแข็งแรง อันนี้หนักค่ะ เป็นหยก อาจจะแบบคุณภาพไม่ใช่หยกชั้นน้ำดีเกรด A นะคะ แต่อันนี้เป็นแบบใส่เล่นๆสำหรับผู้ใหญ่หน่อยนะคะ อันนี้ราคา 18 บาท โอ้ ได้ถ้า 18 บาทแค่นี้ใส่ไปตลาดนัดได้ <laughs> ใส่เดินตลาดได้นะคะ อันนี้ผ่านค่ะ ราคาปกติเขาขายอะ153 บาท ลองเสิร์ชดูในแอปบ้านเราสีส้มสีม่วงอะก็หาไม่เจอว่าบ้านเราขายเท่าไหร่นะคะ แต่อันเนี้ย18 บาทโอเค มาตั้งไกล ใส่เล่นได้ ใส่เดินตลาด ชิ้นต่อไป อันเนี้ยคือเป้าหมายหลักของเราเลยกำไลหยก เป้าหมายเลยคือเป็นคนชอบใส่กำไลหินนะใช้ได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวการซื้อหยกแล้วดูว่ามันได้ไหมเนี่ยก็ลองกำดูนะคะว่ามันเย็นไหมมีน้ำหนักไหมพอได้อยู่นะคะได้อยู่นะคะ อันนี้ราคา51 บาท 51 บาท ก็โอเคนะคะ อันนี้โอเคได้อยู่ได้อยู่นะคะใส่เดินตลาดได้ ถ้าเป็นแบบสั่งสินค้าออนไลน์แอปบ้านเรามันอาจจะได้เร็วค่ะ 2 วันก็ได้แล้ว แต่ว่าราคามันก็ต้องขึ้นไปอีกอันหนึ่งนะคะ อีกระดับหนึ่ง ถ้าถามว่าสินค้า Temu เนี่ยถูกไหมถูกจริงค่ะ ถูกจริง ตีตลาดบ้านเราเลย เพราะในแอปบ้านเราก็มีขายแบบนี้ค่ะ คุณภาพไม่ต่างกัน อย่างเงี้ยเคยสั่งซื้อมาแล้วแหละ คุณภาพไม่ต่างกันเหมือนกันเลยแหละ เอาว่าง่ายๆนะคะ เหมือนกันเลยแหละ แต่ราคาจะขึ้นอีกเท่าตัวนะคะแต่เนี้ยที่ถูกใจที่สุดถามว่าถูกใจที่สุดชิ้นไหน นี่ค่ะ ใส่อยู่ในข้อมือเนี่ยค่ะหยกค่ะ เพราะว่าเป็นคนชอบใส่กำไลหินนะคะนะอันเนี้ย50 บาทนี่โอเคคุ้มเลยค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันเนี้ยถูกใจมากเลยนะคะ ถูกใจมากตุ้มหูนี่ก็เอาไว้ใส่เล่นนะคะรวมแล้วเนี่ยการสั่งสินค้าออนไลน์มันจะตรงปกไม่ตรงปกอ่ะมันก็อยู่ที่เราเลือกด้วยแหละนะคะ เพราะว่าสินค้าอย่างเดียวกันเนี่ยพอ search เข้าไปเนี่ย พอ search เข้าไปมันจะเจอหลายร้านค้าที่ขายเหมือนกัน แต่ว่าราคาต่างกัน แล้วเราก็ไม่รู้ว่าร้านไหนมันจะตรงปกหรือไม่ตรงปก ก็ต้องอาศัยดูคะแนนดาวหรือรีวิวนะคะ แต่ไอ้ที่อยากจะบอกเลยอ่ะเพจ Facebook อ่ะสินค้าปลอม 80% ค่ะ ไม่ตรงปกเคยสั่งมาแล้ว แล้วก็เข็ดเลยต่อไปต้องดูให้ดีเลย เพราะว่าเพจยิ่งเป็นเพจที่ไม่มีผู้ติดตามหรือผู้ติดตามแค่หลักพันอย่างเงี้ย ไว้ใจไม่ได้เลยค่ะ
มันมีทั้งไม่ตรงปกและมีทั้ง ไม่ได้ของอย่างเงี้ยค่ะ คือมิจฉาชีพบ้านเรามันเยอะจริงๆในยุคนี้ทุกคนรู้กันนะคะ มันเยอะจริงๆแล้วก็มาหลายรูปแบบ อะไรกำลังฮิตอะไรกำลังดังเขาก็ตามกระแสทัน แต่เราคือผู้เลือกนะคะ เราคือผู้เลือก เราจะโดนหลอกหรือไม่โดนหลอก เราก็ต้องดู มันก็ขึ้นอยู่กับตัวเราละค่ะ มันไม่ผิด ไม่ใช่ความผิดของใครนะคะ มันอยู่ที่ตัวเราเป็นผู้เลือก เพราะนั้นก็เลือกให้ดีๆ แล้วก็ให้ได้คุณภาพ มีบางคนน่ะเขารีวิวว่าสินค้า Temu เนี่ยห่วยแตกกากมาก อันนั้นก็คงเขาคงไปเจอร้านที่คุณภาพไม่ดีนะคะ เพราะว่าร้านเขามีหลายร้อยร้านถูกไหมคะ ร้านดีๆก็มีอยู่ที่เราเลือกจริงๆค่ะ เพราะนั้นอย่าไปเหมารวมว่าสินค้าทั้งหมดของเขาจะไม่ดีนะคะ เนี่ยแหละค่ะ ราคาหลักสิบอ่ะ อันเนี้ยเขาเรียกราคาหลักสิบ จะเอาคุณภาพเลิศหรูเป็นหลักพันหลักหมื่นนะมันต้องไม่ได้แน่ๆ แต่ถามว่าคุ้มราคาไหมก็คุ้มของเขาอะหลักสิบ คุ้มล่ะ ถามว่าคุ้มไหมคุ้มค่ะ ได้แค่นี้แหละหลักสิบเนาะนะจะเกินราคาบ้างก็บางชิ้นเท่านั้นเอง อย่างเงี้ยก็ถือว่าเกินราคานะคะ เพราะถ้าซื้อบ้านเรานี่ก็ประมาณ199นะคะ แต่อันเนี้ย50 บาท ก็เกินราคาก็คุ้มอ่ะถูกไหมคะ อย่างเงี้ยบ้านเรา99 บาทอย่างเงี้ยนะแต่อันนี้เท่าไหร่เดี๋ยวลืมละ ตุ้มหูอันนี้18 บาทอย่างเงี้ยโอ้โห ให้เรานั่งทำขาย18 บาทเรายังไม่ทำเลยเนาะ เนี่ยตั้ง8คู่เนี่ยเข็มกลัดทั้งหลายเนี่ย8ชิ้นน่ะ4คู่เนี่ยราคา38 บาทอย่างเงี้ยให้เรานั่งทำขายเราก็ไม่ทำเนาะเพราะนั่นจะถามว่ามันคุ้มค่าเกินราคาไหมมันก็คุ้มอะค่ะมันก็เกินราคาของเขาอะนะคะเราได้มาแบบนี้ก็ถือว่าเราคุ้มแล้วก็เกินราคา เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะราคาเนี่ย28 บาทอย่างเงี้ยให้เรานั่งร้อยขายเนี่ยเราไม่ทำนะถูกไหมคะ เราก็ไม่ทำนะมันไม่ได้อะไรเนาะ แต่เนี่ยเขาทำอะแล้วส่งฟรีด้วยอะ ส่งฟรีด้วยแล้วแถม การันตีรับคืนภายใน90 วันถ้าไม่พอใจสินค้าส่งคืนภายใน90 วัน เพราะนั้น แอปนี้มันจึงดังเข้ามาในประเทศไทยและมันจะตีตลาดตีแม่ค้าบ้านเราเนี่ยต้องแย่แน่ๆเลยค่ะเพราะแม่ค้าบ้านเราขายออนไลน์เสียภาษีนี่ก็ขายออนไลน์อยู่เหมือนกันนะคะ บ้านเราเนี่ยสรรพากรไล่เก็บภาษีไล่บี้เลยนะขายอยู่ใน ลาซาด้า Shopee เนี่ยเวลารายได้มานี่ Shopee ลาซาด้า หักภาษีนะที่จ่ายอะ แต่อันนี้แอปนี้โอ้โหขายระเบิดระเบ้อเขาไม่เสียภาษีอะเห็นไหมคะนี่คือประเทศไทยแล้วค่ะเราแก้ไขอะไรไม่ได้เนาะเราก็อยู่ที่ตัวเราเลือกเอาค่ะว่าเราจะใช้แบบไหนนะคะ